บายดีพ่พี่น้องสบายดีบ่เพิ่นหมดสุขสุขคนเนาะตอนนี้กะบ่ติงกะสิมาเฮ็ดคลิปเที่ยวใสสมบูรณ์เป็นอีพี2เนาะอันนี้กะบรรยากาศยามแรงเนาะพี่น้องตะเวนตกดินเนาะแดดกระซองใส่หน้าเนาะพี่น้องมื้อนี้กบ่ติงกมาออกมาแล่นหลินคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิเลาะส้มเส้นทางใหญ่เนาะบ่อนที่ว่าบ่ติงอยู่นี่ก เป็นเส้นทางที่ใหญ่ที่สุดของแขวงใจสมบูรณ์เนาะเดี๋ยวไปส้มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางที่ใหญ่ที่สุดในแขวงใจสมบูรณ์พี่น้องเป็นทางสีเลนะนะพี่น้องเป็นเสพเบื้องนี้สองเนาะแล้วก็คู่กลางเนี่ยโอ้ต้นไม้เนาะพี่น้องนี่เเป็นเส้นทางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เ,เส้นทางที่ใหญ่ที่สุดของแขตสยสมมูรณ์นคือเนาะกลางคืนในเพิรนกาศใ่ไฟทางีนเพิ่นพัฒนาเนาะทางนี้เน,นานะานนะเส้นก้อนหันตัวบะติงผ้าไปเบิ่งตตนอีพที่อีที่หนึ่งันเพิดกำลังในเฟนัฒนาเนเพิ่นพัฒนาแล้วบะติงสิไทยเบิงองเดอร์อันนี้คือบรรยากาศยามแรก่นาะของแจมไซม ทั้งลุ่มลงไปเหนไหสิเป็นตลาดเนาะพี่เนาะทั้งลุ่มลงไปนะอ๋อนี่มือนี้บัตติงสิบผ้าละส้มมันเส้นทางใหญ่อะไรกันสิไปหอดน้องสงขร์ไปเนาะหรือว่าบัตติงสิบผ้าไปเบิร์บอลบัตติงไทยสุดกรเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นบรรยากาศยามแรกเนาะพี่เนาะ ไปเบิ่งวิธีชีวิตของปลาโซนปาย่างแรงเขาเห็ดย่างแน่เนาะทั้งขาอนี่ก็จะเป็นเพิ่นตัดผุเนาะพี่น้องมันมันสั่นร้ายเล้วมันก็เลยตัดเห็ดทางใส่เนาะพี่เนาะต้าไม้ทีเหลืองนี่มันต้นแปกเลยพี่น้องเป็นต้นแปกเนาะต้นไม้อันนี้มันจิเกิดแต่อยู่เขตหนาวเนาะ ถ้าอื่นเราตุนส่นพี่น้องนี่ลงไปนี่ก็ดีเป็นคอยลงไปเนาะพี่น้อง่ามเลีบอลนี่สุดยอดเลยเมืองอานาโมงนี่เป็นเมืองง่ามเลยพี่น้องเป็นเมืองที่ว่าน้อยๆเนาะแต่ว่า อ่อมโดยภูเขาเนาะสังเกตเบิงทั้งหลังทีเป็นแต่หน้าผาเบิร์ตโนฟน้นงเนาะงามเลยดีเดี๋ยวางนใดจะมีแต่ผู้เนพี่น้องนี่ผู้ที่ว่าทั้งหนาอันกรเมนผู้บีอะเดอร์ฟิโนองคนว่าขึ้นไปผู้บีอันย่ำนี้ก็อ,อุณหภูม,มินี้ผมอ่านหาองศาอะไรพี่นองโอ้ทนา,ายใคร ลูกหาซีผมเลยอ้าทุกบิ้งๆเดียวสมก่อนเด้อสตรอเบอรี่พี่น้องคยแถวนี้ปลูกสตรอเบอรี่ได้เนาะมันเขียดหนาวเด้อชือกันก็ปักสองเนี่ยนะโอ้เก็บอัะไรนั้นได้ปะมีก็คือวิธีชีวิตยามแรลกเนาะคุณน้อง คไก่ด้วมัสตรอตเเนาะแค่เสมบนรณ์กับปูสวรอรี้เนาะ่เอาไปแลนต่อพี่นอะอันนี้ก็คือสวนสตอบอรี่ไเนาะกนปลูกขายพี่นาเนยโนนนึงหาบพันเนาะมาซื้อได้เลมบได้หนเลยเนาะอยู่ข้างทางใหญ่นยเนาะบรรยากาศยามเละไเนเย็น ย่างกินลมชมวิวเนาะคือบรรยากาศน้ำจ่าเนาะพี่เนาะบรรยากาศน้ำจ่ายามแรงทางนั้นก็ทีเป็นในเมืองเนาะบอลเดี่ยวมาติงถ่ายคลิป EP หนึ่งนะเดี๋ยวสิย่างตามแค่น้ำจ่ายเน,ะเน,ะนาะแต่ก็จะไปเบิง่งตัวเมืองอีกบรรยากาศยามแรงตัวเมืองว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ,เ,เ,อ,อ,อเทศบาลเมืองอนุวงศ์เนาะพี่น้นนอ,งงองหรือว่าเทศบาลแขวงเนาะบรรยากาศย่ำแย่หนิบวานขนาดเนาคพดลายอากาศการเริ่มเย็นนะฮะห่างขากระจายเนาะ anh em cái kia là cái trai cảng mương thanh vô này cứ nhọn nhàng quá này lại นีอันนี้จะเป็นทางฝ่ายเนาะผู้เบียร์ในทั้งขาเนี่มันผู้เบียร์เนาะเดี๋ยวน,นึงผู้เบียร์สี่สิบเก้ากิโลเมตรทั้งหน้าซื้อเลยมันทาวียงเนาะทาวียงหกสิบหลักแล้วก็ไปแวททั้งขาเนี่ก็จะเป็นบ้านเอา่อางเนี้ยเอาไตสหกิโลเมตรเนาะ ตเง่ผาเราตามเส้นทางญงแล้วก็สิเกี่ยวกับทางผาาหักนายเนาะีนดูบรรยากาศเนาะพี่เนาะในสมบูรณ์มีาเฟเนี่ยพี่เนาะเลยเฟใสมบูร เดี๋ยวสีเว้าทานี้เนาะเดี๋ยวเดขาสีเดียร์สายเนาะพี่เนาะหัวมันกะเท้ายางไปมันเกิสุดตัวเมืองอย่าเนาะนี่อันนี้ก็คือบ้านบ้านภูกระสาเนาะพี่เนาะนี่บรรยากาศเดี๋ยวสียางขอซอยอันนี้ก็เป็นหารกินกินดื่มอยู่เนาะ มันไปดุนใส่สมบูรณ์เขาจามานางนินแทนทางนี้ก็เป็นซอยน้อยๆนอเข้ามาเนี่ย เน่พาที่ยวบัตรดิงไปเนาะไปลิ้มกนะนี่แหละพาแถวนี้แหละพาเน่งเย่เน่งเรียบดิงสียางเลาะลงไปตามซอยตัวนี้นะเนาะเลาะเหลียบแค้มน้องสนะน้องพี่น้อง อืมเวเดี๋ยพื่อนนี่ติดหนาพาเลยเพื่อนนี่ติดหนาพาเลยพี่น้องเลยเส้นทางนี่ก็สิเป็นเส้นทางเพืชเห็ดใหม่กูคอนกรีดสองเลนเนาะซื้อไปนี่ก็สิออกกูนะพี่น้องทาเวียงกูแล้วเนาะ ไปทาเวี่งเสียงขวางเนาะนี่คือบรรยากาศย่มแรกเนาะโอ้เขื่อนลังหน่งามาเลยโอ้สไตล์โมเดิร์นได้เนี่ยโอ้ขักขักขักนี่พาท่วบติงขึ้นไปสุดก่อนน่ะนี่เถิเนี่เนาะ เดี๋ยวมาทันทีเขาง่ามเลยทั้งคางนี่ก็สิปเป็นน้องนะพีนะ่น้องน้องสวงเหือ่อนะฮะสิลงไปเบิ่งน้องก่อนเขาเจาหาปลาเลยอู้เนาะเพิ่งหาปลาเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศย่ำแรกเนาะ อ้อมขาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปทนหนิกับผู้เนาะเนี่ยสังเกตเบิ่งนี่มิตุผู้อ้อมมืดเลยพี่น้องผู้อ้อมเมืองเลยนะนี่ย่้มเศร้า,น,น,น,งงน,า,น,านี่น้ำหมอกล่งนีแงามเลยแถวนี่นะ งามขุดโคตรนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือบรรยากาศยามแรงเนาะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าบ่ติงสิถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งเนาะอ่าสําหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากทุกคนเป็นกําลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกําลังใจให้บติงเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเด้อพี่น้องเด้อสําหรับมื้อนี้จบกัน่นี้เนาะ EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะพกันคลิปหน้าเพี่น้องเนาะ Bye-bye.